เอาพี่น้องครับ หลังจากเรา ฉีดยาคุมหญ้าเนาะอยู่ในแปลงมันเรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ก็น่าสิ สิบโมงแล้วมั้งสิบโมงแล้วล่ะพี่น้อง ได้เวลาเก็บผักเข้าบ้านแล้วครับ ก็ช่วงนี้ก็สิเป็นผัก โหระพาพี่น้องมื้อนี้เอาโหระพาก่อน กับผักบุ้งเนาะพี่น้องผักอีตู่ก็หลายอยู่เดะ แต่ว่า เดี๋ยวขอเก็บโหระพาก่อนพี่น้อง โหระพากำลังงามโหระพาน่าสิเริ่มจากตรงนี้ นะครับโหระพา เดี๋ยวได้พี่น้องเบิ่งก่อน ตรงนี้ เดี๋ยว เสร็จละ โอเคโซนนี้แหละพี่น้องเริ่มจากตรงนี้กำลังงามนี่ กำลังแตกยอดนะครับช่วงนี้ คนบ้านนาแทบสิบ่ได้ รดน้ำเด้พี่น้อง อันนี้คือแนวคิดที่คนบ้านนาเฮ็ด คันนาสามฤดูครับ ก็คือเรา ปลูกทิ้งไว้เลยนะครับ หาพืชที่มันปลูกทิ้งไว้ที่บ่ต้องบ่ต้องแบบว่า เอาน้ำหลายนะครับจั่งแตงจั่งซี้คนบ้านนาทดสอบบ่รอดครับบ่รอดแล้วก็บ่ได้กินนี่เห็นบ่นี่ ปลูกไว้ก็บ่ได้หยังเพราะว่า มันบ่ไปบ่มาเนื่องจากมันพวกนี้มันใช้น้ำหลายเนาะนะครับก็ บ่มีหยังพี่น้องเบิ่งหมากงามแรง นี่ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องครับมันก็กินบ่ได้ดอกนะครับ ก็พอกระเทินนะครับพวกพืช ที่ใช้น้ำหลายนี่บ่น่าสิปลูกในคันนาได้เท่าที่ควรเนาะนะครับคนบ้านนาก็เน้นพวกที่ อ่าเขาเรียกว่าบ่ค่อยบ่ค่อยอ่า ใช้น้ำเยอะนะครับอาจสิเป็นพวกนี้ล่ะ อ่าโหระพาก็โชคดีหน่อยว่า ยายเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวครับ ตากับยายเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวเราก็เอาไป เอาไปให้ตากับยายลดต้นทุนได้นะครับก็ถือว่า ดีไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนผักอื่น ที่จะสร้างอ่าเขาเรียกว่าที่จะปลูกแล้วได้ ได้อิหยังพี่น้องได้ลักษณะของเอ่อ ผลผลิตที่ดีเนาะคนบ้านนาก็ยังบ่รู้คือกันนะครับก็สิค่อยค่อยศึกษาไปปลูกไปครับปลูกไปอันใดเกิดได้ดีเราก็เอานั้นก่อนอย่างน้อยน้อยมันก็กินได้แล้วก็มันก็บ่ตายนะครับเป็นลักษณะของ อ่าวิถี บ้านบ้านไปก่อนพี่น้องถ้าเป็นพืชเศรษฐกิจอื่นอื่น เดี๋ยวคนบ้านนาก็สิ ศึกษาก่อนพี่น้องครับบ่บ่รู้คือกันบ่ บ่เก่งด้านนี้นะครับ แต่ว่าประสบการณ์นี่ในรอบสิขวบปีแล้วเดะพี่น้อง อันนี้คนบ้านนาใช้คำว่าสิขวบปีแล้วนะครับถือว่า อ่าโดยมุมมองโดยส่วนตัวนี่ก็ถือว่าผ่านนะครับเจ้าของเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็พอใจแล้วพี่น้องครับบ่อาจสิบ่ได้แบบ อ่าหลายปานใดเนาะ แบบว่าได้แบบขายได้เป็นเงินหลายหลายจั่งซี้อันนั้นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่า ได้มุมมองพี่น้องครับได้มุมมอง แล้วก็ได้เลยเดะนี่ เป็นต้นแบบของคนบ้านนาเลยนะครับคันนาสามฤดูนี่คนบ้านนา บ่ได้คิดไว้ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเดะ มันมัน มันเกิดจากที่เราเฮ็ดแล้วก็เราก็พยายาม อ่ เบิ่งว่าเราสิเฮ็ดหยังได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อย่างเช่นต้นไม้พวกนี้ จักเราสิปลูกหยังจั่งซี้ คนบ้านนาปลูกแล้ว คนบ้านนาก็ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกินก็เลยถิ้มไว้ก่อนพี่น้องครับ มันก็บ่ได้เสียหายหยังพี่น้อง เราก็บ่ได้ ถิ้มได้ปา แต่ว่าคันเรามีเมนูเราก็เด็ดไป แม่นบ่ครับ มีเมนูก็เด็ดไป จั่งกระเจี๊ยบจั่งซี้จน จนรุ่นใหม่เกิดแล้วพี่น้อง ตะไคร้ เอ๊ย บ่แม่นอันนี้เป็นข่าเนาะ ข่านี่ก็ต้องรอก่อน เพราะว่าข่าแดงน้อยพวกนี้ ก็มันทันได้ใหญ่ พวกนี้ใช้เวลาโดนเติบอยู่นะครับ ก็อาจจะรอเวลานิดนึงนะครับ อ่ะพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวเบิ่งเก็บผักไปนำกัน มื้อนี้อาจสิได้แค่ โหระพากับผักบุ้ง เพราะว่าสวยเติบแล้วพี่น้องครับ ป่านนี้ยายตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะบัดนี้ มาฉีดยาคุมหญ้ากันแล้วพอดี มื้อวานตาเพิ่นก็จัดไป แปลงหนึ่งนะครับ ก็ ช่วยช่วยกันพี่น้อง สองมื้อแบ่งกันผู้ละผู้ละแปลงครับ โดยเฉลี่ยเนาะ ก็ถือว่าแล้วแล้วครับ เฮ็ดหลายคนก็แล้ว ก็บ่ได้เมื่อยหลาย แต่ว่าถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยคักอยู่พี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกกำลังกาย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคนบ้านนาเก็บผักแป๊บหนึ่งก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมา คุยกันต่อ เดี๋ยวคิดจั่งใดสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้องครับ เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้พอก่อนเนาะ นะครับ เพราะว่า เก็บจากตรงนี้เนื่องจากช่วงหันบ่ค่อยได้เก็บพี่น้องครับมันงาม ยังงามๆอยู่เห็นบ่นี่ส่วนนี้ ก็ยังเหลือซุ่มงามๆอยู่นะครับอู้นซุ่มนี้ก็ยังงามๆอยู่พี่น้องครับ กะ เอาเป็นว่าส้มนั้นก็ไว้ถ้าเก็บมื้อต่อไปพี่น้องเนาะนะครับอันนี้มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับน่าสิพอกินประมาณ สองถึงสาม มื้อแล้วพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวก็สิเก็บผักบุ้งอีกนิดนึงเนาะพี่น้อง เอาผักบุ้งไปอีกนิดนึง เอาผักอีตูไปนำจักหน่อยบ่ อ่าเดี๋ยวคนมาหน้าเบิ่งก่อนอาจสิเป็นมื้อรุ่นก็ได้เพราะมื้อนี้สวยแล้ว นะครับ อ่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็คนบ้านนาก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีไปก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่มื้อต่อไปพี่น้องครับสวัสดีครับ โอ้งามเลยพี่น้องผัก อ่า โหระพากินกับก๋วยเตี๋ยว สุดยอดพี่น้อง